สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พวกเรา แปด คนนะครับอยู่ที่ Texas Chicken สาขา บี บี Building นะครับหรือว่าข้างๆ ตึก GMMTV ของเรานั่นเองครับ และวันนี้นะครับพวกเรา แปด คนเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนครับผม
จะไม่พิเศษได้ไงนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเดือน แปด ไง ซึ่งเดือน แปด เนี่ยคือเดือนเกิดของ Texas Chicken ครับผม และเลข แปด เนี่ยยังมีพิเศษกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่าไก่หนึ่งตัวเนี่ยเขาตัดแค่ แปด ชิ้น ไก่เลยดูใหญ่อลังการมโหฬารนั่นเอง
ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยมาหาอะไรทำสนุกๆนะครับ นั่นก็คือพวกเราเนี่ยจะมาแอบ Surprise ลูกค้าในร้าน Texas Chicken นี้เลยครับ
กติกาก็ง่ายๆนะครับ แค่เพียงลูกค้าคนไหนเนี่ยซื้อ Texas Chicken นะครับ แล้วก็ในบิลใบเสร็จเนี่ยมีเลข แปด พวกเราทุกคนก็จะออกไป Surprise นะครับ แล้วก็เล่นมินิเกมกัน ถ้าชนะก็รับไก่แปดบวกแปดชิ้นไปเลยครับ
ตอนนี้นะครับเขานะครับมีโปรโมชั่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ Day จัดเซ็ตสุดคุ้มเพียง สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ ในเซ็ตนะครับจะประกอบไปด้วยไก่ทอด สาม ชิ้น ไก่ไม่มีกระดูก สอง ชิ้น Junior McWrap สอง ชิ้น นักเก็ต หก ชิ้น เฟรนช์ฟรายหนึ่งถุง และเครื่องดื่มอีก สอง แก้วครับผม
โอ้โหขนาดนี้ผมบอกเลยได้ว่าโคตรจะคุ้มดีมาก
ๆเออ
สุดยอดคุ้มมาก ๆ นะครับ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ แปดร้อยแปดสิบแปด คนแรกนะครับ ที่ซื้อเซตนี้นะครับ จาก Texas Chicken จาก สิบ สาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑลครับ
ยังรับบัตรเติมน้ำมันฟรีของปตทหนึ่งร้อย บาท เติมได้ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันคุ้มสุด
ๆ การที่เราจะมีบิลแบบเลขตัว แปด ในบิลนะครับ จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ใช่ไหม
ง่ายมากเลยเนี่ย
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมนูหลายเมนูมากที่มันเป็นเลขเก้าเห็นปะ
ฉะนั้นแล้วอ่ะบวกกัน สอง เมนูเนี่ย
ก็ได้แปดแล้วก็ได้แปดแล้ว
ก็ ง่ายมาก พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
วันนี้นะครับ เราอยู่ สาม คนนะครับนี่ มา
ทำอะไรกันอยู่
เรามาหลบซ่อน รอ Surprise นะครับ
ทั้งสองคนครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยแล้วกันว่าปกติแล้วเนี่ยชอบทานส่วนไหนของ Texas Chicken หรือเปล่าครับผม
ชอบปีกค่ะ
ชอบปีกอ่าเราล่ะ
ใช่
ชอบทานสะโพกค่ะ
อ่าปกติเนี่ยอ่าเรามากินที่เนี่ยบ่อยไหม
บ่อยค่ะแบบว่ามาสั่งแรปชอบแรปมา
อ๋อปกติอยู่แถวนี้เหรอ
เออมาสอบที่ตึกเนี้ยค่ะ
อ๋อ มาสอบที่ตึกนี้ เนื่องในวันนี้นะครับ เป็นวันดีนะครับ เป็นเดือนเกิดของ Texas Chicken เราก็เลยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าของแถมแล้วก็ของรางวัลมาให้นะครับ สนใจไหมสนใจไหม
สนใจค่ะ
โอเค งั้นพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อม
พร้อมแล้วไปกันเลย
ก่อนจะเข้ากติกาเกมเรามาถามชื่อเรียงนามกันก่อนนะครับ
ชื่อเรียงนาม
ชื่ออะไรกันบ้างครับสองคนครับ
ชื่อเขมจิค่ะ
เขมจีทำไมคือเขมจีอ่ะ
ก็เขมจิราแล้วก็เหลือแค่เขมจิ
อ๋อ
ในใจในใจน้องเขาบอกว่ามายุ่งอะไรอ่ะ
อยากรู้ไงเขมจิ อันนี้เป็นมาร์จิเลย
ใช่ครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ไหม เหมือนกันเลยอันนี้อันนี้ครับ
ชื่อพีมค่ะ
มีมีพิมพ์อะไรไหม
เอ่อพีม
พิมพ์ดีดอะไรเงี้ยไม่มี รู้ชื่อแล้วครับน้องเข็มจิกับน้องพีมนะครับ
โอเคครับผม
ผมอธิบายกติกาชื่อเกมว่าลากให้ลงแปดก็แจกเลย
เฮ้ย
คือพวกเรานะครับจะจับเวลานะครับให้ลูกค้าลากเสียง เอกอีเอกลากไปเรื่อยนะครับให้เป็น แปด วินะครับ ให้กดหยุดเวลามีเลข แปด ถ้าทำได้รับไก่ไปอีก แปด บวก แปด ชิ้นไปเลย อาจจะงงเดี๋ยวพี่หลุยเล่นให้ดู
จับเวลาพร้อมเลยครับ
เวลา
เออีเอเดี๋ยวมันออกไปทางลูกทุ่งมันออกไปทางลูกทุ่งไปหน่อย
อยากให้ดูคนนี้
พร้อมครับ
เอาเอาให้หานะเพื่อนหนึ่งสองสามกูว่าให้น้องเขาเล่นดีกว่า เพราะว่าไอเนี่ยไม่น่าไหว โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกับน้องเข็มจิก่อนเลยครับเฮ้ย
เอกอีเอกเอ
เลย
น้องเขาบอกพี่แปดง่ายไปแปดง่ายไปหรือเปล่า
น้องพีมของเรานะครับผมจะได้แปดวิไหมไปดูกันเลยครับ
เอกอีเอกเอ
อะไร จะถึงจะถึง ห้าแล้ว หกแล้ว
พอเลยพอเลยพอเลย
เห็นอย่างนี้มีลูกคอสะบัดนิดหน่อย เอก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 
จริงๆทำได้ทำถูกแบบนี้นะครับก็รับรางวัลไปเลยนะครับไก่ Texas Chicken นะครับแปดบวกแปดชิ้นครับ
ขอบคุณมาก
ลองพูดต่อไปครับ
จะเซอร์ไพรส์คนทีก็ลำบากจัดเลยครับ
สวัสดีค่ะ พาท่านนี้กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน เอาเซต Texas Chicken Exclusive กลับบ้านนะคะ
ยอดรวมทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ
อ่าโอเคค่ะ สี่ร้อยแปดสิบแปด
เฮ้ย มีเลขแปด
ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวนะคะรอจัดออเดอร์สักครู่นะคะ
ได้ได้
เออขอโทษนะครับ อันนี้น้องๆสั่งเมนูอะไรกันเหรอครับ
เมื่อกี้สั่งชุดโปรโมชั่นที่เป็น eighty-eight Day
อ๋อโอเคครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เออขอโทษนะครับน้องๆพอดีว่าพี่อยากทราบว่า ยอดรวมทั้งหมดเนี่ยครับเท่าไหร่ล่ะครับผมที่
สี่ร้อยแปดสิบแปด
อ๋อสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทเหรอครับโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องๆนะครับผมเอ่อสั่งเมนูอะไรไปเหรอครับ
Texas Chicken Exclusive ค่ะ
อันนี้กำลังเป็นเป็นโปรโมชั่นเลยไง
ใช่
แล้วปกติครับน้องกินบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะคือโรงเรียนอยู่ใกล้ๆ
อ๋อก็เลยเดินมาสะดวก
บางทีก็แบบอยู่บ้านก็สั่งอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่า การเล่นเกมครั้งนี้เนี่ยเราจะมีรางวัลให้ด้วยเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับเกมครั้งนี้นะครับผมจะเป็นกติกาก็คือจะให้พูดนะครับเมนูของ Texas Chicken แปด เมนูนะครับภายใน สิบแปด วิสามารถเอาไปดูก่อนได้นะครับว่า ต่อ
ช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่
ถ้าเกิดว่าตอบได้นะครับรับรางวัลไปเลยนะครับไก่นะครับแปดบวกแปดชิ้น
ผมว่าน้องเขาจำได้แล้ว
ก็นี่นะครับมีสี่คนใช่ไหมคนละสองเมนู
คนละสองเอง
ขอขออย่างเดียวอย่าพูดซ้ำกันพอแล้ว
พร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
นักเก็ตเบอร์เกอร์ค่ะ ข้าวยำไก่กรอบค่ะแล้วก็ไก่ทอดขี้เมาค่ะ ไอศครีมแล้วก็มันบดค่ะ
ปกตินี่มาร้านนี้เนี่ยชอบกินไหม
ไก่ไก่ไก่ไม่มี
ไก่ไก่ไม่มีกระดูกครับไก่ไม่มีกระดูกครับอ่าแล้วก็ honey butter biscuit แล้วก็แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ
โอ้เขาแถมให้เขาแถมให้
กรรมการครับ ถูกไหมครับ
ถูกครับ รับรางวัลไปเลยนะครับไก่แปดบวกแปดชิ้น
มาแล้ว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 
Texas Chicken สวัสดีค่ะลูกค้ารับเป็นเมนูอะไรคะ
เอาชุด Texas Chicken Exclusive ครับหนึ่งชุด
กลับบ้านหรือว่าทานที่ร้าน
เป็นกลับบ้านครับ
ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปด
เป็นสแกนจ่ายได้ไหมครับ
สองหนึ่ง
Happy birthday Happy birthday Texas eighty-eight Happy birthday to
มาครับมาครับมาพูดคุยกันหน่อยครับ
ไหนมากันสองคนเป็นอะไรกันครับวันนี้
ไม่เอาพี่น้องนะครับ
คุยกันอยู่ครับ
วันนี้สั่งอะไรครับ
Texas Chicken Exclusive ครับผม
โอเคครับก็หลังจากที่พูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยดีไหมครับ
ได้ครับดีครับดีเลยครับ
แล้วก็ไปกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันนะครับเราลองแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ชื่อคิตตี้นะคะ
ชื่อไฟฟ้านะครับ
ไฟไฟฟ้านี่ช็อตไหมครับ
ช็อตเลย
อ๋อเออช่วงนี้ผมก็ช็อตเหมือนกันครับไม่ค่อยมีตังค์เลยครับผมเกมในวันนี้นะครับมีชื่อว่าพูดสิบแปดเพื่อไก่นะครับผม กติกาในวันนี้นะครับ โอเคครับกติกาในวันนี้นะครับให้ฝั่งลูกค้าเลือกศิลปินสองท่านนะครับมาแข่งกันนะครับโดยให้นับเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเก้านะครับใครนับเลขสิบเก้าต้องออกจากเกมครับผมอ่าแล้วหนึ่งคนนะครับนับได้ไม่เกินสามตัวเลขนะครับหากลูกค้ายืนคนสุดท้ายนะครับรับไก่เพิ่มไปเลยครับแปดบวกแปดชิ้นไปเลยครับ ไหนแปดบวกแปดได้เท่าไหร่
สิบแปดเฮ้ยโอ้โหก็เดือนนี้เป็นเดือนของ Texas Chicken
เอ้ย
แปดบวกแปดยังได้สิบแปดเลย
อ่ะเรามาเล่นกันดีกว่าครับอ่ามาเล่นกัน
มาทั้งสี่คนพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มไปเลยครับ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
ยัง สิบสี่สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ด
เฮ้ยสิบแปดเอ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เอาแล้วเฮ้ยโอ้ น่าเสียดาย
มึงนี่มันเหี้ยมจริง
แต่ว่าเกมมันยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารอ่าเราต้องดูก่อนว่าจะแก้แค้นให้ได้ไหมอ่าหัวแถวเริ่ม
หนึ่ง
สองสาม
สี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
เก้า
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
สิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดโอ้ สิบเก้าสิบเก้า
เฮ้ย
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยแปด
เก้าสิบ
เฮ้ย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่
เฮ้ย
คำนวณมาแล้ว
สิบห้า
เฮ้ย
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ดอ่ะ
สิบแปดครับ
ก็มีของรางวัลให้ครับผมนี่นะครับ
โอ้โทษพี่โทษโทษ เออเลย โทษโทษโทษ
นี่เรามาบุกหลังร้าน Texas Chicken นะครับผม
ครับ
ได้กลิ่นอันหอมหวานของไก่ Texas Chicken
Texas Chicken สวัสดีค่ะ ลูกค้ากลับบ้านหรือว่าทานที่ร้าน
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
เอาเป็นชุด Texas Chicken Exclusive ครับสองชุด
นะคะ
ใช่ค่ะแล้วพอไหม
แล้วก็
อยากกินอีก
เอา
งั้นเอาเป็นชุดไก่ทอดสามชิ้นครับ
เอาแค่ชุดเดียว
เป็นสามรายการนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
ครับขอบ
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
Happy birthday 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 Texas Chicken Happy birthday Texas Chicken Happy birthday Happy birthday Happy birthday Texas
ขอถามได้ไหมครับเมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างครับ
มีชุด Texas Chicken Exclusive ครับสองชุดฮะแล้วก็ชุดไก่ทอดสามชิ้นอีกชุดนึงครับ
ถามหน่อยแล้วกันครับว่าแต่ละคนคงมีเมนูที่แบบที่ตัวเองชอบ อยากรู้หน่อยครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ชอบเมนู wrap ค่ะ wrap ไก่
เวลาชอบเมนู wrap wrap ยังไงครับ
โยโย
โอเค
กูครับ very good
ชอบไก่ทอดรสซอสมะขามฮะ
คลาสสิกเบอร์เกอร์แล้วกันค่ะง่ายๆดี
คลาสสิกเบอร์เกอร์ก็กินง่าย
ไปครับพี่ครับเล่นเกมเลยดีกว่า
อธิบายเขาก่อน
อธิบายเขาก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นเกมจะได้ร่วมสนุกกันแล้วก็มีของรางวัลด้วย ไปเล่นเกมกันเลย
และเกมที่เราจะเล่นนะครับ มีชื่อว่าจำไก่แปดแลกแปดไก่ครับผม
มันเป็นยังไงครับคุณเอเจจำแปดไก่และแปดไก่
กติกานะครับลูกค้านะครับต้องช่วยกันจำสำนวนสุภาษิตไทยที่มีไก่อยู่ในนั้นแปดสุภาษิตที่ศิลปินทั้งแปดคนนะครับได้พูดออกไปนะครับถ้าลูกค้าจำได้นะครับรับไก่อีกแปดบวกแปดชิ้นไปเลย
ตั้งใจฟังดีๆนะครับผมพวกเราพูดกันแค่ครั้งเดียวครับพร้อมหรือยังไม่พวกเราพร้อมหรือยังเริ่มจากคนเสื้อเหลืองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โจทย์ยาก
อ๋อเริ่มจากจุงก่อนเลยมาเริ่มเลย
ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
ไก่แก่แม่ปลาช่อนครับ
ไก่ได้พลอยครับ
ไก่อ่อน
สมภารกินไก่วัด
ลูกไก่ในกำมือ
เชือดไก่ให้ลิงดู
โอเคครับพร้อมแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับเริ่มได้เลยครับ
ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ครับ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
จำไม่ได้
ไก่ได้พลอย
ไก่อ่อนฮะไก่อ่อนฮะ
อันนี้พี่จะบอกเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ส่วนตัว
สมภารกินไก่วัด ลูกไก่ในกำมือ
ลูกไก่ในกำมือไก่แก่แม่ปลาช่อนไม่ใช่ เชือดไก่ให้ลิงดู
ตอบถูกแบบนี้นะครับ รับของรางวัลไปเลยนะครับผม ไก่แปดบวกแปดนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครับผมก็จบไปแล้ววันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเกมหลาย ๆ เกมในวันนี้ทำให้ทุกคน Surprise แน่นอนใช่ไหมวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับผม
จะบอกว่าความพิเศษในวันนี้นะครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเรายังหาผู้โชคดีนะครับจำนวน ห้าสิบ คนนะครับ มาร่วมกิจกรรม mini fan meet นะครับสุด exclusive กับพวกเราทั้ง แปด คนเลยครับ
เพียงแค่โพสต์ภาพไก่เซ็ต combo สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทครับ พร้อมสลิปและบอกเหตุผลสั้นๆว่าอยากชวนพวกเราคนไหนใน แปด คนนี้นะครับ มาทานไก่ Texas Chicken ด้วยกัน ผ่านทาง Twitter และติด Hashtag Texas แปด Exclusive เอ็กซ์ เจ ดี เอ็ม เอ็ม นะครับ
สำหรับ ห้าสิบ โพสต์นะครับที่โดนใจนะครับ จะได้มาร่วมปาร์ตี้สุด Exclusive กับพวกเราทั้ง แปด คนครับ และได้ร่วมเล่นเกมแบบใกล้ชิดนะครับ พร้อมรับของรางวัลสุดพิเศษครับผม
ซื้อไก่เซ็ต สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทได้ที่หน้าร้าน Texas Chicken เท่านั้นนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมว่า แปดร้อยแปดสิบแปด ท่านแรกนะครับ ที่ซื้อเซตนี้จะได้รับบัตรเติมน้ำมันปตทไปเลยท่านละ หนึ่งร้อย บาทครับ เริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้แล้วนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ
พวกเรารอทุกคนอยู่นะครับ แล้วมาเจอกันในงานนะครับผม วันนี้พวกผมไปแล้วนะครับ Happy birthday Texas Chicken.